สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
โดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์ คณะวารสารศาสตร์วิทยา คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะเภสัชศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ และคณะสหเวชศาสตร์ รวม ห้าพันสี่สิบสี่ คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มุ่งจัดการเรียนการสอนเพื่อผลิตบัณฑิตที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ในปีที่ผ่านมาได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ และได้รับการจ้างงานเป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยได้ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชน ผ่านโครงการธรรมศาสตร์ตลาดวิชา ซึ่งเป็นการศึกษาที่ไม่จำกัดอายุผู้เรียน โดยผู้เรียนสามารถเลือกเรียนในระบบออนไลน์และสะสมหน่วยกิตเพื่อรับปริญญาได้รวมทั้งได้พัฒนาโครงการ เอทตี้เอท Sandbox เพื่อสร้างโอกาสให้นักศึกษาและประชาชนให้ได้รับการสนับสนุนด้านองค์ความรู้ และคำปรึกษาจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และสนับสนุนเงินรางวัลเพื่อนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ สำหรับการดำเนินงานด้านงานวิจัยและนวัตกรรม มุ่งเน้นการผลิตงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณภาพสูงในระดับสากล มีผลงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย ได้รับรางวัลในระดับสากลจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวารสารทางวิชาการของมหาวิทยาลัย ยังได้รับการพัฒนาให้อยู่ในฐานข้อมูลระดับนานาชาติ ทำให้มหาวิทยาลัยมีความเข้มแข็ง และเป็นที่ยอมรับทางวิชาการในระดับนานาชาติอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ยังมีนโยบายสร้างความเป็นนานาชาติ ด้วยการสร้างความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนอาจารย์และนักศึกษา อันเป็นการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการและวัฒนธรรมระหว่างกัน